สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ถึงวิธีการลงสีผิว แล้วก็การแต่งหน้าทำผมนะครับผม แล้วก็ใครที่ตัดเส้นเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครูทบทวนให้ฟังนิดนึงนะครับ เราสามารถใช้ปากกาหมึกแห้งธรรมดานะครับ ก็ได้นะครับ สีดำในการตัดเส้นส่งเสื้อผ้านะครับ หรือนะครับจะใช้ปากกาสำหรับงานเขียนแบบนะครับ ก็คือปากการอตติ้งนะครับ ซึ่งจะมีขนาด ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยจะใช้ในการตัดเส้นเสื้อผ้านะครับผม แล้วก็ ศูนย์จุดสาม เนี่ยก็จะใช้ในการวาด การแต่งหน้าแล้วก็ทรงผมนะครับ เมื่อตัดเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาสู่การลงสีผิวของหุ่นหรือนางแบบนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเลือกสีผิวก่อนว่าเราจะเอาสีเข้มหรือสีอ่อนนะครับ ก็ได้นะครับ นักเรียนตามแต่ชอบนะนะครับ ส่วนครูก็เลือกสีเนื้อมานะครับ ในการลงสีผิว ในการลงสีผิวจะต้องกำหนดแสงเงาด้วยนะครับ เหมือนกับลงเสื้อผ้าเลยนะครับ แสงเงาเนี่ยจะตกกระทบมาจากทางซ้ายมาทางขวา หรือจากขวาไปซ้ายก็ได้นักเรียนก็ กำหนดเอานะครับ หรือนักเรียนสามารถฝึกซ้อมในกระดาษก่อนก็ได้ก่อนที่จะมาลงในแบบสเก็ตภาพจริงนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดการเสียหายนะครับครูก็จะเริ่มสาธิตดูก่อนนะครับ อันดับแรกเราก็ตัดเส้น ของใบหน้าก่อนนะครับ ตัดเส้นของใบหน้าเสร็จแล้วก็ระบายแสงเงานะครับ อันนี้ครูกำหนดให้แสงตกกระทบมาจากทางซ้ายไปทางขวานะครับ ครับ เราจะไม่ระบายทึบไปทั้งผิวหน้านะครับ เพราะว่าจะไม่เกิดแสงเงานะครับ เราก็กำหนดแสงเงาได้บนใบหน้าด้วยนะครับ ซึ่งการกำหนดแสงเงาเนี่ยก็เหมือนกับการเรียนแต่งหน้านะครับ ก็คือการลงไฮไลท์และ shading นะครับ ใครอยากรู้ว่าการลงไฮไลท์และ shading ต้อง มีขั้นตอนในการแบบไหนบ้าง สมัครเรียนแต่งหน้ากับครูเอกได้เลยนะครับผมขายของอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้วิทยาลัยสารช่างของเราก็กำลังเปิดรับสมัครวิชาเสริมสวยครับ มีวิชาการแต่งหน้าธุรกิจด้วยนะครับ จะได้มีความเข้าใจในการลงไฮไลท์และ shading กำหนดแสงเงาของสีผิวได้ด้วยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาเราก็จะมาลงขั้นตอนการแต่งหน้านะครับ นะครับครูเลือกสีแก้มนะครับ เป็นสีชมพูก่อนนะครับ นักเรียนจะต้อง ลงสีเบาๆก่อนนะครับ เหมือนกับการแต่งหน้านะครับ ลงสีเบาก่อนแล้วค่อยเพิ่มน้ำหนักนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราลงสีหนักเลยเนี่ย เราก็จะแก้ไขได้ยาก นะครับ ครับเหมือนขั้นตอนในการแต่งหน้าจริงๆเลยนะครับ สีแก้ม นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาลงสีตานะครับ สีตาในที่นี้นะครับ เสื้อผ้าเป็นออกแนวหรูหรานิดนึง ครูจะใช้สีทองนะครับ ในการลงเปลือกตานะครับ แต่งหน้าในโทน smoky eye นะครับ smoky eye นะครับ คือเป็นการแต่งหน้าแบบกลมกลืนนะครับ ไม่เน้นหนักส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ อยากเข้าใจว่า smoky eye คือการแต่งหน้าแนวไหนเนี่ยก็สมัครเรียนแต่งหน้านะครับผม <laughs> ครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เมื่อแต่งหน้าลง สีตาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็เขียนคิ้วนะครับผม เขียนคิ้วในนี้ครูใช้สีดำนะครับ วาดคิ้วไป โอเคนะครับ เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาตัด เส้นขอบตาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกันเลยกับเวลาแต่งหน้าจริงๆนะครับ ซึ่งเราก็ ต้องวาดขอบตา นะครับผม อย่างนี้ โอเคนะครับ เขียนคิ้วขอบตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ต่อมาเราก็จะมาวาดสีปากนะครับ สีปาก สี สีชมพูเข้มแล้วกันนะครับ ครับ สีปากเราก็วาดขอบปากเหมือนกับแต่งหน้าจริงๆนะครับ ก็คือต้องวาดขอบปากก่อนนะครับ แล้วถึงจะลงสีลิปสติกจริงๆนะครับ ให้มีกำหนดให้มีแสงเงาด้วย นะครับ โอเคนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แต่งหน้าเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มา ทำผมกันนะครับ ทำผมเราก็จะใช้สีสองสีนะครับ สีน้ำตาลกับสีดำนะครับ สีน้ำตาลในการวาดโครงของเส้นผมนะครับ ส่วนสีดำก็จะเป็นตัดเส้นให้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็จะลงสีน้ำตาลนะครับ กำหนด ลายของเส้นผมก่อนนะครับ อ่าแล้วไม่อย่าระบายจนทึบทั้งหมดไปเลยนะครับ ต่อมาเราก็ใช้สีดำนะครับในการตัดเส้น นะครับ เราจะไม่ ระบายทึบไปทั้งหมดนะครับ แต่จะวาดเป็นแนว ทรงผมนะครับ ว่าเราต้องการทรงผมเป็นแนวไหนนะครับ โอเคครับ